นิทานพื้นเมืองญี่ปุ่นเรื่องหมอกาวิเศษข้างหนึ่งมีคุบาองค์หนึ่งมักสันน้ำซาหลายยาทานองค์นี้เห็ดน้ำซาเอาเองเสมอและเอาใจใส่เครื่องทรงายอย่างละเอียดละออวันหนึ่งยาทานเข้าไปหานไขเครื่องเกา เลยไปพ่อหมอกาดเล็กน่วยงามสำหรับตุ่มน้ำเผื่อทรงซาหมอนี่เก่าแก่หลายทั้งเป็นขี้เมียงแต่ยาทานก็ยังหลิงเห็นความงามที่ถึออกอบด้วยขี้เมียงนั่นอยู่ดังนี้เพื่อนจึงซื้อไว้และหิวกับเมื่อวัดเพื่อนจะพยายามฮุกถูหมอกาจุนขี้เมียงออกมดแล้วก็เอื้อลูกศิษย์วัดสามคนมาเบึงบึงแม คอยซื้อหมอก,กาโดยง่ามิลิญาทานว่าบัดนี้สิตมนำ้าวหมอมให้ทุกคนกินญาทานเอาหม้อกาหยองใส่เต๋าที่ดังด้วยไฟทานแล้วทั้งหมดก็ผ้ากันหนังอ้อมค้องถ่าให้น้ำฝปดหม้อกาเริ่มห้อนขึ้นห้อนขึ้นและทันใดก็เกิดมิสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น นั่นก็คือหมอกาไกเป็นตุงหินประกฏมีหัวออกมาพร้อมด้วยหางเป็นพวงและสีขาหน้อยๆเอ,อ้ยฮันหมอกาว่าไฟดาดคอยไฟดาดคอยร้อมกับคำมว่าวดังกล่าหมอกาเต้นหย่อนออกมาจากเตาแล้วก็แลนวนไปเวียนมาอยู่ในห้อง ด้วยสีขาใน้น้อยมันแมนคางเงินหางพวงครูบาเถ่าตื่นตกใจแต่ก็ไ่อยากเสียหมอก,กาจึงบอกลูกศิษย์ว่าไว้ไว้ไว้คุบมันไว้อย่าให้มันหนีไปลูกศิษย์คนหนึ่งคว้าได้ฟอยกวาดเฮือนคนที่สองได้เล็กขีบทานและคนที่สามได้จองทั้งสามพากันไล่มอก,กาไปติด เมื่อ,อไหลน้ำทันแล้วปรากฏว่าส่วนที่เป็นหัวเป็นหางพวงและเป็นตินในน้อยของตัวเงินนั่นมาหับมาหายไปมันกลายเป็นหมอกาธรรมดาในเองแปลกประหลาดอิลีย์เธานวามันต้องเป็นหมอกาผีกระพวกเ้าบม่ต้องการหมอกาผีจังซี่อยู่ในวัดยามนี้ต้องจำกัดมัน พอดีมีพ่อข้าซื้อเครื่องเก่ามาในวัดยน่าทานเลยเฝ้าเอาหมอกกาให้บึงทั้งว้าวานี่หมอกกาเก่าแก่อัตมาจะขายให้ราคาถึงๆยมพอสิเอาอยัางให้ก็ได้ถ้าคิดว่ามันเหมาะสมพ่อข้าเอาหมอกาสั่งเบิงน้ำหน,นักแล้วกดตกลงซื้อหมอกานำเนืาทานด้วยราคาเพียงบ่อเท่าไหร่ เล่าผิวปากกับมือเฮือนด้วยความดีอกดีใจที่ได้ซื้อเครื่องราคาถึกถึคืนนั้นพอค่าเครื่องเก่าน้นหลับมดทั้งเฮือนจมอยู่ในความมิดเงียบแล้วในทันใดนั้นก็มีเสียงเอื้อนดังขึ้นพอข้าพอข้าเอ้ยพอข้าเครื่องเก่าม้นตาขึ้นแล้วว่าว่าแมนไผ่มาเอื้อนหื้อ เราทั้งว่าทั้งใ่เทียนแสนสว่างขึ้นจึงเห็นหมอกกาอยู่ขังม้อนเป็นหมอกกาที่มีหัวมีหางพวงมีสีติ่นน้อยๆของตุงหินเราตกใจสุดขีดและว่าวามึงแมนหมอกกาที่กูซื้อมาจากคุบามนี่ตัวแมนแล้วแมนค่อยละหมอกกาว่า แต่ข่อยโมแมนมอกาธรรมดาเดอ้อทีแท้แล้วข่อยแมเนเง็นทีปลอมตัวและซื้อข่อยเมนปุ่มบุกุซึ่งแปลว่าโชคดีหมายความว่าเนทานเอาข่อยใส่ไฟแล้วเผาข่อยข่อยจึงแลนนี้เนธานเจ้าเฮ็ดน,น้ำข่อยดีๆแลว้วมดจับขอ่อยใส่ไฟแจ๊กเธอข่อยก็จะอยู่น้ำเจ้าและซอยเหลือเจ้าสางหางคุณมี่แมนจังเลยวะ คือว่าเแนวต่างแท้บมอ่าขคงกาวาตัวสิซอยเฮาหังมีขึ้นใดจังไดคอยลิ่นก้นได้ทุกอย่างแบบพี่ลึกพูละหมอกาวาทั้งแกงหางพวงไปมาเอาจังส่ให้คอยไปแสดงเจ้าขายปี้เพื่อให้คนขาวมาเบิงคอยลินก้น พอข้าเค่องเกาคิดว่านี่แมนความคิดที่สงสัยแท้ๆมื่อถัดมาเล่าสั่งโวงแสดงขึ้นภายในเดือนบ้านและติดป้ายบางใหญ่ๆเขียนว่าบุมบุกุหมอกาผ้าโซ่กับการแสดงกุนที่เหลือเสื้อแต่ละมือมีปัสสานหลังไหลมาเบิงบุมบุกุไหลายขึ้น จนหลายขืนทุกมือพอคาขายเครื่องเกา่านางขายปี้อยู่ด้านหน้าเรือมือมีคนเข่ามาเต็มหวงแล้วเล่าก็เข่าไปภายในแล้วเริ่มตีกองตุ้มๆบุ้มบุกุจะออกมาประกฏตัวทา้งต้นทั้งแสดงกายสินทุกทาแต่แนวที่เห็นให้ผู้ส้มพระอกพอใจหลายนั่นแม่นบุ้มบุกุใตเสือก โดยมือหนึ่งจับคันหุมหรือีกมือหนึ่งจับวีไว้ผู้สมคิดหวาไล่กานนี้พี่ลึกอิลีขาเจ้าพากันห่องโฮสมเซยบุบบุกุตลอดเวลาเมื่อการแสดงแต่ละเถือสินสุดลงพอค่าแขงเกาก็เอาเข้าหนมให้บุบบุกุกิน พอค่าเครื่องเกาไข่ปี้เขาสมได้เป็นจำนวนหลายจนได้ที่สุดเล่าก็กลายเป็นคนหั่งมีอย่างสุดแสนเมื่อหนึ่งเราวเานำหมุมบุกวาตัวคงสิเมือขนาดเนาะที่แสดงจังซี่ทุกๆมือเดี๋ยวนี้เฮามีเงินเพียงพอตามที่ต้องการแล้วดีบอสเฮาสิพาตัวกลับคืนมาวัดบอสทิโตจะได้ชีวิตอย่างสงบ บุมบุกควาคอยก็เลือมุ้ซึกงวยแด่และอยากไปอยู่อย่างสงบที่วัดแต่คู่บาดเห่าองค์นั้นอาจจะจับคอยใส่ไฟอีกได้่นก็อาเอาข้าวหนมเสบๆให้คอยกินอีกแกกเธอก็เป็นได้ไปล่อยให้คอยจัดการเองเรื่องนี้พอข้าว่าดังนี้เมื่อต่อมาพอข้าเคืองเก่าก็พาบุมบุกุไปยังวัด คนเงินจำนวนหลวงหลายและขนมที่บุบุคุมากไปพร้อมเมื่อไปหอดหวันแล้วพอข้าได้อธิบายสุญญานานฟังเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านมาแล้วเ,เ,เอาเงินทั้งหมดทาวายรายทานเพื่อเป็นสมบัติของวันและแล้วเล่าก็ว่าน้ำเพลินวา ดังนี้ขอให้ยะทานพูดผายบุมบุกุให้อยู่ยาสงบที่วัดนี้ตลอดไปทางเรื่องเกือมมาด้วยขนุมที่ขน้อยเอามาพร้อมและจงจะเอามันไปใส่ไฟจากเธอเด้อขน้อยบไปยังอาตมายินดีโพดผายยะทานว่าบุมบุกุชีอยู่วัดนี้ยังมีศักดิ์ศรีที่กุฏิเมียนเครื่องของ มอกกาด้วยนี่เป็นตัวสุกมานแท้ๆอาตมาสิบ่เอาไปใส่เตาไฟเลยถ้าหุ่จากมาก่อนดังนี้ญาทานจึงเอื้อลูกศิษย์วัดมาหับทราบพ,พวกลูกศิษย์เอามอกาด้วยนั้นไปตั้งไว้อยู่ทั่งแทนไม้และวางขนมไว้ที่แทนไม้อีกแทนหนึ่งต่างหากต่อมายาทานถือแทนไม่แทนหนึ่ง พอข้าเครื่องเก่าถือแทนไม้อีกแทนหนึ่งแล้วยางไปที่กุฏิเมียนโดยมีลูกศิษย์อย่างน้ำหลังทั้งหมดผ้ากันแหบุมบุกุไปหางสาไว้ยอย่างระมัดระวังส่วนขนมก็ถือวางลงไว้ข้างๆบุมบุกุนั่นเองเพิ่นเล่าต่อมาว่าบุมบุกุยังอยู่ในกุฏิเมียน ยังอยู่ในกุฏิเมียนเครื่องของที่วัดแห่งนั้นอย่างสงบจนเท่าทุกวันนี้มีผู้คนอาขนมไปเลี้ยงบุมบุกุทุกมือ้อและบ่อาเขาข้างใส่ตะไฟอีกเลยบุมบุกุจึงอยู่อย่างสงบตลอดมา